นี่ออกมาแล้ว พี่โฟกเป็นไงเจ๋งไหม เรนโบว์ว้าว
Sorry ass DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนอยู่กับช่อง
ฟลุกครับทีวี
วันนี้นะคะพี่โฟนและมาม่าก้อยนะครับจะมารีวิวของเล่นชุดใหม่กันนะครับนั่นก็คือรถโม่ปูนนะครับเด็ดว้าวเป็นไงเจ๋งไหมครับ นี่รถโม่ปูนสีเหลืองนะคะเป็น Double E Heavy Industry นะครับในขนาดสเกล1ต่อเท่าไหร่ครับ
24
20โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะใหญ่มากๆเลยนะดูเทียบกับขนาดพี่โฟกนะครับอ่ะเอาออกเข้ามาเอาออกมาเอาออกมา อ่ะออกมาออกมา อ่ะดึงออกมาเลยยาฮู
ทิ้งกล่องไป
ว้าวตัวนี้นะครับเป็นไงครับเท่ไหมครับมีรีโมทด้วยเหรอ มันบังคับได้ด้วยนะดูหมุนตรงนี้สิตรงนี้เป็นที่ใส่อะไรครับ
ดูครับ ที่ใส่ปูน
อ๋อเราเอาปูนเทใส่ตรงนี้แล้วมันเจาะมาตรงนี้ใช่ไหมครับอุ้ยตรงนี้พี่โฟกมันหมุนได้ด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าเราเอาไปเล่นทรายด้วยมันก็จะน่าสนุกนะแล้วตรงนี้นะคะเป็นที่ตักเหรออุ้ยตรงนี้พี่โฟกที่ตักตรงนี้เอาออกได้ด้วยอ่ะ ดูสิ
ไม่เอาออกครับเดี๋ยวมันพังครับ
อุ้ยเอามาเล่นไม่เป็นอะไร
ขุด
โอ้ เป็นที่ตักทรายตักดินได้นะคะตรงนี้แล้วตรงนี้ล่ะครับ อ่ะเอาคืนเอาใส่คืนเข้าไป โอ้โหเจ๋งเลย
ใส่อย่างง่ายดาย
ใส่ง่ายนะครับแต่ต้องระวังมันหายนะ ดูข้างนี้นะครับโห เท่อะว้าวพี่โฟกเป็นไงรถโม่เราหล่อไหมครับ
หล่อมากเลยครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่โฟกลองเปิดสวิตช์เครื่องดูนะครับ โอ้โหเครื่องสตาร์ทแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะพี่โฟกและหม่ามาก้อยนะครับจะมาทดลองใช้รถโม่นะครับ ในการปั่น M&M ลงมานะคะเพื่อที่เราจะทำเป็น M&M Rainbow กันนะครับไปเปิดเครื่อง ว้ายชนแล้ว ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เย้
โอเค นี่เราเอาจานเตรียมไว้นะปึ๊บ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะมายัง
เทใส่ มาครับมันหมดได้จริงๆเหรอคะเนี่ย
ตอนนี้นะครับ M&M อยู่ในรถโม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดู
เฮ้หมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะเอามันออกมานะพอกดหมุนออก มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราลองใส่รอบนึงนะ
นะครับมีอันนึงแตก
พี่โฟใส่ไปอีกเราใส่อีก เอากินเลยเหรอ ใส่อีกใส่อีก
เทมา
เทไปเทไป
นี่กำ
วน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  เป็นไงพี่โฟ ไม่ออกมามาแล้ว ว้าว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นะครับมีอันนึงเห็นช็อกโกแลตต่อ
แตกเหรออ๋องั้นกินเลย ใส่ไปเลย ปึ๊บโอเค ไปเลยถอยหลังมาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง นี่ กดช็อกโกแลตออกมาเลยครับโรงงานช็อกโกแลต ว้าวหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ โห
หมดแล้
หมดแล้ว
ว
โอเคต่อไปนะคะเราปิดรถโม่กันก่อนมาม่าจะเรียงเป็นวงกลมแบบนี้นะ
เราขอกินก่อนก่อนที่จะไม่ได้กิน
ไหนพี่โฟลองเรียงซิ ตอนนี้เรียงเสร็จแล้วนะครับ M&M เราเรียงมาเป็นวงกลมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดลองนะครับทำ M&M Rainbow กันนะครับ โฟจะใส่น้ำลงไปนะครับ นี่ดูนะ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  นี่มันมาแล้วดูสิ
มาดูครับหนู
ดูสีมันออกแล้วอะ เฮ้ย ดูนะดูนะดูนะอุ้ยสวยอะ
สวยอ่ะ
โอ้เป็นไงเจ๋งไหม เรนโบว์ว้าว โอ้โหสวยอะเป็นเรนโบว์เลยครับ ดูนะครับมันดูดสีออกมาแล้วนะครับดูตรงกลางสิมันจะเป็นแบบจะเต็มวงแล้วอะ
พี่บอกว่า ตอนสุดท้าย M&M จะเป็นสีดำกันนะเนี่ย
<laughs> ดูดิดูดิดูดิ เฮ้ย
ขอยานิดนึงไม่ได้เลยนะ
น่ากินไหมครับ ดูสิสวยงามนะครับ เรามีสีน้ำตาลเยอะเนาะมันก็เลยแบบเป็นสีดำเยอะอะ
แต่สวย
พี่โฟกรอกินใจจะขาดแล้วนะครับอยากกินมากเลยนะครับ เฮ้ยอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
นิดเดียว <laughs> ครบวงแล้วอู้ขยับมันก่อนผสมน้ำแล้วนะคะ
ยอม
เป็นแอ่งน้ำนะคะเป็น M&M เน่าไปแล้ว <laughs> กินได้
พี่มา เอาอะ
อร่อยเหมือนเดิมไหม
เร็ว
<laughs>
วันนี้พี่โฟขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
M&M เน่านะคะ <laughs>